เอาต่อไปวิทย์ตั้งจิตอธิษฐานรอบ ข้างหน้า ความหงายผ่านตบมือสุดยอด
ไม่ว่าจะเป็นศาสนาคริสต์นะครับพราหมณ์บาทนะครับ ก็รู้สึกว่าค่อนข้างจะ เพราะฉะนั้นให้เวลาแต่ นะในช่วงเช้าก็ได้เป็นประกาศประกอบพิธีนะครับ เวลาเราที่เก็บเดินทางมาแล้วนี่ก็หมายถึงใจนะบุญบารมีในภาคเช้าที่เราจะได้ร่วมกันหลั่งไหล ท่านที่นำข้าวสารมาเรียบร้อยแล้วนะในช่วงนี้ก็จะได้นำไปใส่บาตรตามโต๊ะที่ทาง ที่
<laughs>
สรรพสิริมงคลเพื่อเป็นการสร้างเสริมเพิ่มบุญบารมีกันนะครับในการประกอบคุณงามความดีในวันนี้นะฮะนั้นจะเป็นสีสง่าเสริมค่าคนนะครับอ่าก็คือคนจะมีค่ามีราคานะ <laughs> วันนี้ได้ร่วมด้วยช่วยกันนะครับเอาเก็บภาพอันประทับใจถือว่าเป็นภาพแห่งบุญบารมีที่ด้วยบุญบารมีนะฮะแล้วก็ตามมาด้วยท่านพระเดชพระคุณท่านพระครูไพโรจน์คีรีครับโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิทังทานังศีลวันตานังนะภิกขุนังนิยาเทมิสุทินัง วัตเมธานังอาสวัคยาวหังนิพพานะปัจโยโหตุแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้มีศีลทั้งหลายทานที่ข้าพเจ้าถวายนี้ดีแล้วท่านผอ.สมศักดิ์นะฮะ ท่านก็ใช้โทรโข่งอันเล็กๆอาจจะได้ยินไม่ทั่วถึงครับในช่วงนี้ทุกคนก็ตั้งจิตอธิษฐานกันนะฮะตั้งจิตในใจไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งหรือเงินเป็นแถวในการรับบิณฑบาตเป็นการโปรดทานนะครับให้กับทุกคนได้ถวายนะฮะสังฆทานได้ถวายทานกัน มีความยากชาญชัยนะครับ นะถ้าจะได้ศึกษาสังคมไทยก็คงจะทำตามที่และพวกเรา เรียบร้อยแล้วนะครับในช่วงเทศกาลได้เรียนเชิญท่านได้ดำเนินพิธีการในช่วงนี้นะเพื่อความเป็นสัพพสิริมงคลกับพวกเราทุกคนในช่วงนี้ก็ขอเรียนเชิญนะสำหรับการทอดผ้าป่านะครับเพื่อที่จะได้นำปัจจัยนะครับในการนำมาสมทบเป็นสร้างองค์มหาเทพกวนอูเพื่อให้พวกเราได้สักการะบูชานะครับถ้าเราได้กราบไหว้บูชาองค์มหาเทพกวนอูผมเองนะลูกศิษย์ก็ได้มอบนะองค์มหาเทพกวนอูให้ ผมผมก็นำไปบูชาทุกวันเหมือนกันนะก่อนไปโรงเรียนเป็นประจำทุกวันครับไม่เคยขาดถ้าไม่มีเหตุการณ์ทำตัวอื่นเกิดขึ้นจะเข้าห้องพระกราบไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และก็องค์มหาเทพกวนอูและผมก็อัญเชิญเทพกวนอูองค์เฮงเตฮ่องเต้เจ้าแม่กวนอิมนะได้มาประทับที่โต๊ะหมู่บูชาผมก็กราบไหว้ อย่างไรก็ตามตอนนี้ไปบนครับ เพราะฉะนั้นผมขออาราธนา ต้องเรียนท่านทั้งหลายว่า มันคงตรงไปตรงมาและตั้งใจดีเพราะฉะนั้นการจะเลือกเฟ้น
กันใส่บาตรนะครับถ้าโยกันใส่บาตรเออ
ขวัญครับเชิญอาจารย์ขวัญครับ ครับขณะนี้ท่านนายกเทศมนตรีท่านที่ลืมไม่ได้ก็คือ วันพรุ่งนี้พิธีตั้งแต่เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปครับนะครับพิธี
มีพระพระเจ้า เป็นพระอรหันต์เหตุเรื่องพระมงทั้งหลาย ได้ มีสักการะ ตังบูชา เป็นพระผู้มีพระภาค ข้าพเจ้าบูชา โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตัสสะ ภะคะวะโต สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา
มิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิฏฐิตัง
อามะวันเต
ปาณาติปาตา เวรมณี
เวรมณีสิกขาปะทังสมา
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณี
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
อันติวรัง อายาจาราสันติตาสัตธัมมังอนุกัมปิมัง
นะโมตัสสะนะโม ทุกขมทุกขายเว วิปากธรรมธรรมาเนววิมา สังกิเลส มาเกติสังคตาธรรม สุขตังคตาธรรมาเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตัง
ท่านในพิธี ขอท่านได้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตั้งแต่ ตลอดจนถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย บัดนี้ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทั้งหลายบัดนี้ จะได้ประกอบพิธี บวงสรวง ข้าวทั้งหมดนั้นนะครับได้เป็นผู้จัดซื้อมาตั้งอย่างยิ่ง เพื่อให้เป็นสิริ คณะเจ้าภาพขอได้รับเกียรติ ทั้งหมด จุดนะครับแต่ละจุดให้พราหมณ์ได้ตั้งนะโมก่อนได้เลยนะครับ ส่วนของข้างล่างนี้ขยับนิดนึง ท่านทั้งหลายครับกรุณาขยับออกจากจัตุรัส
เพื่อมาประดิษฐานจิตในพิธี บวงสรวงเทพเจ้ากวนอู โดยคุณวิระพงศ์ประนภาได้เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาฤกษ์ ในวันนี้เพื่อเกิดความเป็นสิริมงคล เป็นเดชเป็นสี คาหาเนเคหะวัตุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาจาลสลา เวทัมเมยัคขคาเทวาจมหาราชาทิสาภาคี เทสุเขอนุรักขะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สัพเพกาเมจรูเป คีริสิขรตาเต สัทธรธรรมปะการังสรณังคัจฉามิโอมนะโมธัมมัง สัทธรธรรมปะการังสรณังคัจฉามิโอม ศีสาพุทธาปนะเจยเต องค์พระพุทธาปนะเจยเต ปัทธพุทธาปนะเจยเต
ถวายเลยครับเชิญถวายเลย
ตั้งถวายหมดได้ครับ คุณข้าวังนะครับอย่า อย่าให้ผ่านนะครับ พระคุณท่านแต่ละรูปนะครับ ภาพได้เสร็จเรียบร้อยนะครับขอกราบอาราธนานิมนต์ครับ ครับขออาราธนานิมนต์พระคุณท่านทุกรูปนะครับได้ ให้พระคุณท่านได้เดินสะดวกนะครับ ครับกรุณา ครับในบทพระคุณท่านทุกรูปนะครับ